คุณเชื่อไหมคะ ว่าผักในครัวอย่างแครอทสามารถช่วยลดริ้วรอยลึกให้ดูจางลงได้ภายใน เจ็ด วัน วิดีโอนี้จะมาเปิดเผย ห้า สูตรลับมาสก์หน้าแครอทจากธรรมชาติ ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวที่ร่วงโรย ให้กลับมาเต่งตึง และดูเด็กกว่าวัยทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านเลยค่ะ ดูให้จบแล้วคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์แน่นอน อย่าลืมกด subscribe และไปดูกันเลยนะคะ แครอทที่เราคนไทยคุ้นเคยกันดีในจานส้มตำหรือในแกงจืดร้อนๆ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ผักชนิดหนึ่งที่ให้สีสันสวยงามและมีรสชาติหวานอร่อยใช่ไหมคะ แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้สีส้มสดใสนั้น ซ่อนขุมทรัพย์สำหรับผิวพรรณที่น่าทึ่งเอาไว้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมผักธรรมดาธรรมดาที่หาได้ง่ายในตลาด อย่างแครอทถึงกลายเป็นส่วนผสมหลักในตำรับความงามที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวได้ หัวใจสำคัญที่ทำให้แครอทกลายเป็นพระเอกในเรื่องการดูแลผิว ก็คือสารที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนค่ะ สารตัวนี้เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ซึ่งเป็นวิตามินที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพผิวของเรา วิตามิน A จะช่วยในกระบวนการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดออกไปอย่างอ่อนโยนทำให้เซลล์ผิวใหม่ที่สดใสและแข็งแรงกว่าขึ้นมาแทนที่ ผลลัพธ์ก็คือ ผิวที่ดูเรียบเนียนขึ้น กระจ่างใสขึ้น และลดเลือนจุดด่างดำต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในแครอทยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงอีกหลายชนิด สารเหล่านี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันผิวของเราจากศัตรูตัวร้ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี จากแสงแดดที่แผดเผาในบ้านเรา มลภาวะ ฝุ่นควัน หรือแม้แต่ความเครียดจากการทำงาน ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นตัวการที่ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress ซึ่งทำลายเซลล์ผิวทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยและความหมองคล้ำ สารต้านอนุมูลอิสระในแครอทจะเข้าไปต่อสู้และลดความเสียหายเหล่านี้ ช่วยให้ผิวของเราแข็งแรง และดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอค่ะ และอีกหนึ่งคุณประโยชน์ที่สำคัญที่สาวๆ หลายคนต้องชื่นชอบ ก็คือแครอทมีส่วนช่วยสนับสนุนกระบวนการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติของผิวหนังอีกด้วยค่ะ คอลลาเจนคือโปรตีนที่เป็นโครงสร้างหลักของผิวทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่น เต่งตึง และกระชับ เมื่อร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ดี ริ้วรอยต่างๆ ก็จะดูลดเลือนลง ผิวจึงดูอิ่มฟูและสุขภาพดีจากภายใน เรียกได้ว่าแครอทเป็นสุดยอดอาหารผิวจากธรรมชาติที่ทั้งหาซื้อง่าย และราคาไม่แพงเลยทีเดียวค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สูตรแรก ซึ่งเป็นสูตรพื้นฐานที่อ่อนโยนที่สุด เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นดูแลผิวด้วยวิธีธรรมชาติ หรือคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ นั่นก็คือสูตรแครอทผสมโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ส่วนผสมก็หาได้ง่ายมากๆในครัวของเราเลยค่ะ เพียงแค่มีแครอทสดหนึ่งหัวขนาดกลาง และโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่ผสมน้ำตาลค่ะ วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เริ่มจากนำแครอทไปล้างให้สะอาด ปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียด อาจจะเติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ ปั่นจนเนื้อแครอทเนียนละเอียดเหมือนอาหารเด็กเลยค่ะ เมื่อได้เนื้อแครอทบดแล้ว ให้ตักออกมาประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะใส่ในถ้วยเล็กๆ แล้วเติมโยเกิร์ตรสธรรมชาติเข้าไป หนึ่ง ช้อนชา คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันดี จนกลายเป็นเนื้อครีมสีส้มอ่อนๆ ที่เนียนนุ่มค่ะ ความพิเศษของสูตรนี้อยู่ที่การทำงานร่วมกันอย่างลงตัวของส่วนผสมทั้งสองค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า แครอทนั้นเต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนโยเกิร์ตนั้นมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่เช่นกันค่ะ ในโยเกิร์ตมีกรดแลคติก ซึ่งเป็นกรดผลไม้หรือ เอ เอช เอ ตามธรรมชาติชนิดหนึ่ง มีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์เก่าที่ตายแล้วออกไปอย่างนุ่มนวล โดยไม่ทำให้ผิวระคายเคืองเหมือนการใช้สครับที่รุนแรง นอกจากนี้ในโยเกิร์ตยังมีโปรไบโอติกส์หรือจุลินทรีย์ที่ดีที่ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ และเสริมสร้างกรอบป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้น พร้อมทั้งไขมันดีในโยเกิร์ตที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกัน จึงกลายเป็นมาสก์ที่ทั้งช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ และยังช่วยเติมความชุ่มชื้น บำรุงให้ผิวแข็งแรงไปพร้อมๆกัน เป็นการเริ่มต้นดูแลผิวที่ทั้งปลอดภัย และให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ผิวดูเหนื่อยล้า ไม่สดใส แห้งกร้าน หรือขาดความเปล่งปลั่ง สูตรที่สองนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะ เราจะใช้พระเอกของเราคือแครอทเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราจะนำมาผสมกับผงโกโก้แท้ค่ะ อาจจะฟังดูแปลกนิดหน่อยนะคะ ว่าเราจะนำผงโกโก้ที่ใช้ทำช็อกโกแลตมาบำรุงผิวได้อย่างไร แต่จริงๆ แล้ว ผงโกโก้ที่ไม่ผสมน้ำตาลนั้น เป็นสุดยอดส่วนผสมในการฟื้นฟูผิวเลยทีเดียวค่ะ วิธีเตรียมก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมเนื้อแครอทบดละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้เติมผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไป หนึ่ง ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน จนกลายเป็นเนื้อครีมสีน้ำตาลเข้ม ที่ดูเข้มข้นและน่าใช้มากๆค่ะ เคล็ดลับความงามของผงโกโก้อยู่ที่สารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สารตัวนี้จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้ชั้นผิวค่ะ พอเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ก็จะสามารถนำพาออกซิเจน และสารอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวได้อย่างเต็มที่ ผลที่ได้ก็คือ ผิวของเราจะดูสดใส มีชีวิตชีวา มีเลือดฝาด และดูสุขภาพดีจากภายใน เหมือนกับว่าผิวได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้ฟลาโวนอยด์ในโกโก้ยังช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดดและมลภาวะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และยังช่วยให้ผิวมีความนุ่มนวลและเรียบเนียนขึ้นอีกด้วยค่ะ สูตรนี้จึงเปรียบเสมือนการเติมพลังให้กับผิวที่อ่อนล้า ให้กลับมาเปล่งปลั่งสดใส มีออร่าอีกครั้ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับวันที่คุณรู้สึกว่าผิวต้องการการดูแลเป็นพิเศษ หรือก่อนวันสำคัญที่อยากให้ผิวหน้าดูดีที่สุดค่ะ มาต่อกันที่สูตรที่ สาม ซึ่งเป็นสูตรที่เน้นการบำรุงอย่างล้ำลึก เหมาะเป็นพิเศษสำหรับคนที่มีผิวแห้งมากๆ ผิวของผู้ใหญ่ หรือผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดดจนขาดความชุ่มชื้น และเริ่มมีริ้วรอยค่ะ สูตรนี้เราจะนำแครอทมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งเป็นของดีที่อยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนานค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมเนื้อแครอทบดละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะเหมือนเช่นเคย จากนั้นให้เราเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์เข้าไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี จนกลายเป็นเนื้อครีมสีส้มทองที่ดูชุ่มฉ่ำและมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะพร้าวค่ะ จุดเด่นของสูตรนี้คือคุณสมบัติในการฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว หรือ skin barrier ของเราค่ะ ในน้ำมันมะพร้าวอุดมไปด้วยกรดไขมันดีหลายชนิด โดยเฉพาะกรดลอริก ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆบนผิว แต่ยังมีคุณสมบัติสำคัญในการช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวที่อ่อนแอให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงนี้จะทำหน้าที่สำคัญในการกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิว ป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวเร็วเกินไป และยังช่วยปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามาทำร้ายได้อีกด้วยค่ะ เมื่อผิวของเราสามารถเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น ก็จะดูอิ่มฟู เต่งตึง ริ้วรอยเล็กๆ ที่เกิดจากความแห้งกร้านก็จะดูจางลงค่ะ นอกจากนี้สูตรนี้ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว และเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง ก็ยังสามารถช่วยให้จุดด่างดำหรือรอยสิวต่างๆ ดูลดเลือนลง ทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอและเรียบเนียนขึ้น เป็นสูตรที่ช่วยเติมสารอาหารและความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างเต็มเปี่ยม เหมือนกับการให้รางวัลกับผิวที่ทำงานหนักมาทั้งวันเลยค่ะ มาถึงสูตรที่ สี่ ซึ่งอาจจะเป็นสูตรที่ฟังดูแปลกใหม่และน่าสนใจที่สุดสำหรับหลายๆ คนนะคะ นั่นคือสูตรที่ช่วยยกกระชับผิวแบบธรรมชาติ ด้วยการนำแครอทมาผสมกับเจลาตินผงค่ะ ใช่แล้วค่ะ เจลาตินที่เราใช้ทำขนมวุ้นหรือเยลลี่นั่นเอง สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวเริ่มหย่อนคล้อย ไม่กระชับ หรือต้องการให้ผิวดูเต่งตึงขึ้นอย่างเร่งด่วนก่อนไปงานสำคัญค่ะ วิธีทำจะซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เริ่มจากเตรียมเนื้อแครอทบดละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะเหมือนเดิม จากนั้นใส่เจลาตินชนิดไม่ปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาลงไปค่ะ ในการที่จะทำให้เจลาตินทำการ เราต้องใช้ของเหลวเล็กน้อยเพื่อละลาย ในสูตรนี้เราแนะนำให้ใช้น้ำส้มคั้นสดค่ะ เพราะในน้ำส้มมีวิตามินซีสูง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้น ค่อยๆ เติมน้ำส้มลงไปทีละนิด แล้วคนให้เข้ากันจนเจลาตินละลายหมด และส่วนผสมกลายเป็นเนื้อเจลครีมข้นๆ ค่ะ ความลับของสูตรนี้อยู่ที่ตัวเจลาตินเองค่ะ เจลาตินทำมาจากโปรตีนคอลลาเจน ซึ่งเมื่อเรานำมาพอกลงบนผิวแล้วปล่อยให้แห้ง มันจะสร้างฟิล์มบางๆ ที่ช่วยดึงผิวให้รู้สึกตึงและกระชับขึ้นทันที เป็นการ lifting ผิวแบบชั่วคราวที่เห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ นอกจากจะให้ผลในเรื่องการยกกระชับแล้ว เจลาตินยังประกอบไปด้วยกรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน ที่ผิวสามารถนำไปใช้ในการซ่อมแซม และสร้างเสริมโครงสร้างผิวให้แข็งแรงในระยะยาวได้อีกด้วยค่ะ เมื่อทำงานร่วมกับวิตามินซีในน้ำส้ม และสารอาหารจากแครอท มาสก์สูตรนี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้ผิวดู firm ขึ้น แต่ยังช่วยกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนของตัวเองได้ดีขึ้นอีกด้วย เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียน และอ่อนเยาว์ขึ้นได้อย่างน่าทึ่งค่ะ เดินทางมาถึงสูตรสุดท้ายกันแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้มข้นที่สุด และเน้นการดูแลปัญหาผิวที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำจากแสงแดด รอยสิว หรือสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอค่ะ นั่นคือสูตรที่ผสมผสานพลังของแครอท โยเกิร์ต และน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Apple Cider Vinegar เอ ซี วี ค่ะ แต่เนื่องจากสูตรนี้มีความเข้มข้น จึงมีข้อควรระวังในการใช้ที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ การเตรียมส่วนผสมจะคล้ายกับสูตรแรกค่ะ คือใช้เนื้อแครอทบดละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นให้เราเติมส่วนผสมสำคัญ คือ Apple Cider Vinegar เข้าไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีมเนียนละเอียด สิ่งที่ทำให้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมีประสิทธิภาพในการดูแลผิว ก็คือกรดธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวมัน เช่น กรดอะซิติก ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำออกไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสกว่า และยังช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของผิวให้เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดปัญหาผิวต่างๆ ค่ะ เมื่อนำมาใช้ร่วมกับโยเกิร์ตและแครอทสองส่วนผสมนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่ช่วยลดความรุนแรงของกรดลงทำให้การผลัดเซลล์ผิวเป็นอย่างอ่อนโยนและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตาม สูตรนี้ไม่เหมาะกับทำทุกวันนะคะ แนะนำให้ทำเพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอ และก่อนใช้จริง ควรทดสอบกับบริเวณเล็กๆ ที่ผิวบอบบาง เช่น ท้องแขนก่อนเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เกิดอาการแพ้หรือระคายเคืองค่ะ สูตรนี้เปรียบเสมือนทรีทเมนต์ที่ช่วยขจัดความหมองคล้ำ และปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ เพื่อคืนความสดใสเปล่งประกายให้กับผิวหน้าของคุณอีกครั้งค่ะ เห็นไหมคะ ว่าการดูแลผิวให้ดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดี ไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงเสมอไป เพียงแค่ส่วนผสมง่ายๆ จากธรรมชาติอย่างแครอทก็สามารถช่วยฟื้นฟูผิว ลดเลือนริ้วรอย และคืนความกระจ่างใสให้เราได้แล้วค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ และการใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าจะลองทำสูตรไหนเป็นสูตรแรก และอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ อีกแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ